คนหนึ่งหน่อยนะครับคุณผู้ชมไปเที่ยวยะลากลับมา อาการเหมือนผีเข้าเป็นเดือน สุดท้ายทนไม่ไหวต้องไปหาพระเกจิชื่อดังในปทุมธานีให้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ
ไหนนะ
ยังมีงานสร้างสรรค์ด้วยมือคนไทยมากมายที่คุณยังเห็นไม่หมด ศักดิ์สิทธิ์สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย
อย่าปล่อยให้จุดด่างดำทำลายความมั่นใจของคุณ มาเพิ่มความ bright ให้กับผิว
ใหม่ L'Oreal Glycolic Bright Serum ด้วยแรงบันดาลใจจาก Peeling Treatment Glycolic เพื่อผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง 57%รู้สึกผิวดูสว่างใสได้ทันที L'Oreal Paris Glycolic Bright Serum
ผมว่าความสุขเริ่มต้นจากตัวเรา และส่งต่อถึงกันได้ทุกเช้า เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนยิ้มได้ เหมือนเนสกาแฟเรดครับ ที่เติมความสุขให้ผมทุกเช้า เพราะกลิ่นหอมๆจากกาแฟคั่วบดละเอียด2สายพันธุ์เต็มรสชาติกาแฟแท้ๆนี่แหละแก้วแรกยามเช้าของผมที่สร้างความสุขเล็กๆแต่มีความหมาย มาเริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเริ่มด้วยเนสกาแฟเรดครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน ผมก็จะไม่มีวันพรากจากคุณ
โอ้โห ในเขาไม่ปฏิเสธหรอก
รักทางไกลถึงไหนถึงกัน เพราะ Caltex Techron ที่ทำให้คุณมั่นใจไปได้ไกลกว่า
บ้านแฟนนายไปทางนู้นนะ
เอ้าไม่บอกแต่แรกเลย
ตรุษจีนเนี้ยพ่อโชว์ฝีมือเอง
โหพ่อทำเองเหรอ
มีคนอสยาง
หอมกลิ่นหมูและเครื่องเทศ จะเมนูไหนก็กินดี มีเฮงทุกเมนูอร่อย ใครทำก็กินดีมีเฮงคนอซุปก้อนและอร่อยชัวร์
ชุดที่ป้องกัน ชุดที่มั่นใจ ใช้เพาซิลเวอร์นาโนพิสูจน์แล้วจากญี่ปุ่น ช่วยฆ่าเชื้อไวรัสได้มากถึง 99.99% ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย สะอาด หอมเพาซิลเวอร์นาโนช่วยฆ่าไวรัส ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดด
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เนเจอร์กิฟเนเจอร์กิฟของเนเจอร์กิฟมีขายทุกที่ ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จาก Nature Gift
ชีวิตง่ายหลายเด้งเฮงรับตรุษจีนที่โลตัสเฮงกับไก่ต้มเนื้อแน่นคงราคาเดิมตัวละ189 บาทเฮงกับผลไม้มงคลเริ่มต้น29 บาทเฮงกว่าเดิมอั่งเปาท้ายใบเสร็จ150 บาทถึง31 มกราคมนี้ที่โลตัส
สบู่วิพาดา แครอทคอลลาเจน สติกเกอร์หัวหอม Happy Nose แปะปุ๊บโล่งสบาย
ไปพักที่หนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเจ็บเท้าตอนนอนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าคือเจ็บซีกเนี้ยค่ะเหมือนจะเป็นอัมพาตเลยครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นหน้าเราอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นหน้าผู้หญิงมุสลิมแบบฮิญาบยาวๆสีดำแล้วหน้าเขาเละครึ่งหน้า
เด็กเขาทำอะไรให้ถึงได้มาบีบเขามากดเขา เราคนละศาสนาใช่ไหม
ตรงนั้นใช่ไหมที่มีคนตายอ่ะใช่ตรงนั้นไหมคะ สิ่งเดียวที่เธอทำแค่นี้เลยคุณผู้ชมเธอแค่ชี้ไปตรงจุดที่เธอได้ยินว่ามันมีคนตายแล้วหลังจากนั้นอาการที่เธอเป็นทั้งหมดแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นไปมันก็เกิดขึ้นค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะคะจากที่เราเคยได้ยินว่าไปในที่สถานที่เราไม่คุ้นเคย เจออะไรอย่าไปชี้อย่าไปทักอย่าไปพูดให้เงียบไว้ได้ยินอะไรก็เงียบเห็นอะไรก็เงียบอย่าไปพูดณที่ตรงนั้นแต่ด้วยความที่เธอเนี่ยอาจจะ ไม่ได้คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อะคุณผู้ชมก็แค่ชี้แล้วพูดไปแล้วอาการมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับสาวคนหนึ่งในวัย 28 ปีนะคะเธอชื่อว่าคุณปอย